สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่วาก็จะพามาชมนะคะน้องแมวในหมู่บ้าน มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะที่เขาก็ช่วยน้องแมวจรเยอะนะคะช่วยเอาไปทำหมันก็เยอะ แล้วท่านแกก็ เลี้ยงไม่ได้นะคะแต่ก็สงสารก็คอยให้อาหารแล้วก็ คอยมีเอาช่วยไปทำหมันบ้างนะคะ เมื่อเช้า แกเห็น แมว ชุดนี้นะคะเขาจะมีลูกอยู่สามตัว แล้วก็ได้โทรหาแม่วาเขาคิดว่า แมวเนี่ยไปหากินอยู่ที่ข้างบ้านแกนะคะซึ่งเขาก็ไม่ถูกกันก็กลัวว่าจะสร้างความรำคาญให้กับข้างบ้านแล้วกลัวจะทำร้ายน้องแมวนะคะ ก็ได้โทรหาแม่วาเพื่อที่จะช่วยกันจับแมวแล้วก็โพสต์หาบ้านนะคะ แม่วาก็รีบเดินไปดูนะคะ คุณพี่ท่านนี้นะคะเสื้อฟ้าก็เป็นคนคอยให้อาหารนะคะบ้านเขาก็อยู่ในซอยนั้นแล้วก็มาช่วยให้อาหารบ้าง เขาเล่าให้แม่วาฟังว่าแม่แมวนี้นะคะมีลูกอยู่ทั้งหมดสามตัว มีสีส้มอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวสีขาวก็แอบอยู่นะคะเรียกเท่าไหร่ก็ยังไม่มานะคะ วินาทีแรกที่แม่วาเดินไปเห็นแม่วาก็ สะดุดตาเลยนะคะช่างเหมือนน้องบุญธรรมซะเหลือเกิน สี ลักษณะหน้าตาเหมือนกันมากเลยนะคะแม่วาก็ คิดว่าน่าจะต้องเป็น คอกเดียวกันแน่เลยนะคะคิดว่าจะต้อง จะต้องใช่นะคะในความมั่นใจว่าจะต้องใช่ ก็ทีนี้ก็พยายามเรียกเรียกลูกเขาที่เหลือนะคะที่เอาไปแอบอยู่ข้างในบ้าน เรียกเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ออกมานะคะนี่นะคะเหมือนน้องบุญธรรมมาก มากๆเลยนะคะหางก็ขอดแต่ขอดน้อยนะคะ แม่วาก็รอรอเพื่อจะจับ น้องนะคะ ก็ให้เขากินอิ่มก่อนเราก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของน้องนะคะก็ได้แต่นั่งรอลูกที่เหลือเขาให้ออกมานะคะ
นะอยู่บ้านนี้
หนูว่าใช่แน่เลยเนี่ยห่างคอดเหมือนกันด้วยอันนี้มันคอดน้อย
เนี่ยนะ เข้าใกล้แล้วตอนแรกไม่เข้าใกล้หรือครูพ่อพ่อพ่อ
ดูดิเนี่ย ทำยังไงจะเอาที่เหลือเอาที่เหลือมาทำยังไง
อาหารไม่ให้ไก่นะ เมียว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  เมียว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 เรียกลูกมาดิ
เขาจะด่าเราสองคนไหมในบ้านเนี่ย
เขาปิดกระจกเขาปิดกระจก
เหรอ ทำยังไงอะนะ
แต่ถ้าเห็นตัวขาวแล้วจะชอบตัวขาวสวยมาก ขาวแล้วก็มีปลายปลายหูดำ สวย นี่ยืนมองแต่ตัวขาวไม่จับ
เนี่ยห่างคอดเหมือนกันและรุ่นเดียวกันเป๊ะเลยเนี่ย เนี่ย ติดรถเขาไปล่นเปล่าก็ไม่รู้
อิ่มแล้วทำไมไม่เรียกลูกมากินมึง
แม่วาค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าน้องบุญธรรมคงจะ ไปซ่อนอยู่ในรถนะคะ ช่วงจังหวะเขาขับรถออกไปนอกบ้านแล้วก็ไปจอดทิ้งขยะ เพราะว่าพี่คนเสื้อฟ้านี่นะคะ เขาเคยเอาอาหารมาให้ เขาเคยเห็นน้องบุญธรรมชอบปีนรถชอบไปแอบอยู่ที่ในรถนะคะ ครั้งแรกที่แม่วาเจอน้องบุญธรรม ตามตัวน้องบุญธรรมแล้วก็หูนะคะ มีแต่น้ำมันเครื่องคราบดำๆนะคะ และนี่ก็คือภาพของน้องบุญธรรมนะคะ วันแรกที่แม่วา ไป รับน้องมาจากกองขยะนะคะ สังเกตที่หูน้องนะคะ ตรงมุมหูข้างซ้ายน้องจะมีตะขาบน้ำมันดำๆนี่นะคะ สังเกตดีๆนะคะ แล้วก็ตามตัวก็จะมีเป็นคราบน้ำมันเป็นหย่อมๆ รูปร่างลักษณะ เหมือนกันเปียบเลยนะคะ ตามตัว ลักษณะ รุ่นราวคราวเดียวกันเลยนะคะ ตาแบ๊วเหมือนกันเลย เป๊ะเลยนะคะ นี่นะคะ วันแรกมาด้วยความหิวโซเลยนะคะ มาจากกองขยะตรงระหว่างตรงกลางนะคะ ตรงกลางตัวนั้นก็มีคราบน้ำมัน ที่หูนี้ยิ่งชัดเช็ดออกยากด้วยนะคะ คงจะเข้าไปอยู่ใน ฝากระโปรงรถนะคะ น้องบุญธรรมเขาก็เจอ แม่แล้วก็พี่น้องที่พลัดพรากแล้วนะคะ บุญพาวาสนาส่งจะได้มาอยู่บ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ ก็เลย ลักหนีออกจากบ้านนะคะ น้องบุญธรรมไปตายเอาดาบหน้านะคะ น้องบุญธรรมจะไม่ อยู่ น้องบุญธรรมจะไม่ทน น้องบุญธรรมจะหนีออกจากบ้าน แอบขึ้นรถเขาไปนะคะ ยังดีบุญชะ ได้ไปกระโดดลงที่กองขยะ ถ้าเขาไม่มีขยะก็ คงจะติดรถไปยาวเลยนะคะ คงไม่ได้เจอแม่วา บุญน้องก็ยังดีนะคะ ที่ว่าเขาไปจอดที่กองขยะนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสกระโดดลงจากรถ แม่วาก็คงจะต้องเชื่อแล้วนะคะ ว่าน้องมีบุญที่ว่าจะได้มาอยู่กับแม่วานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องนะคะ ดูนะคะ มอมแมมเลย หน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงกับน้องบุญธรรมนะคะ ก็ตัวไล่กันเท่ากันหมดเลยนะคะ นี่เขาก็อยู่กับแม่เขา ก็มีสีส้ม เหลืออีกสอง แล้วก็มีตัวสีขาวอีกหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้แม่เขาเลี้ยงอยู่ ยังไม่อดนมนะคะ ยังกินนมแม่อยู่ ก็ ทำอะไรไม่ได้นะคะ หวังว่าน้องคงจะไม่ปีนรถคันนี้ แล้วก็ไปตกอยู่ที่กองขยะอีกนะคะ
ลูกมาแล้วแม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 วอันนี้ก็อาหารกระป๋องเหมือนกัน แต่แมวพี่มันเลือกกินกระป๋อง
อืม อืม เนี่ยใช่เลยแหละ โอ้ยมันมันวิ่งเอาดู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 
เนี่ยเขาจะวิ่งไปตรงนู้นเดี๋ยวไปกินข้าวตรงนู้นเราไปเทตรงตรงนี้เทไม่ได้พี่จิมบอกว่าไม่ให้เทตรงนี้
อืม
แต่เราไปเทตรงนู้นเรากลัวว่า เขาจะนี่
ป้าจีมันไม่ยอมออกมา อีกสองตัวมันตัวเด็ก เนี่ยหนูคิดว่าน่าจะใช่
แมวเด็กมันไม่ออกมา
อาจจะติดรถ
แต่เมื่อวานนะออกมาสองตัวเลยนะที่เงินมาเรียกเมื่อเช้าก็ออกพี่จิ๋มไม่เห็นอยู่ พี่จิ๋มอย่าพูดเลยเนี่ยเอาตำแยแมวมาตะเรียกแย่มันมา
ป้าจิ๋มหนูคิดว่าน่าจะใช่ไอตัวที่หนูไปเก็บมาจากถังขยะกับไอ้จ๋านะหนูคิดว่าน่าจะลูกมันนี่แหละอาจจะติดรถไปตกตรงนั้น ใช่ รุ่นเดียวกันเลยนี่แหละ ที่หนูเอาไปอะ
มันไม่เข้ารถใครนะ
หนูคิดว่าใช่
บางทีมันชอบเล่นรถมันชอบเข้าไปอยู่ในรถ
ใช่ หนูคิดว่าใช่ รุ่นเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะ
อาจจะไปตกที่กองอาจจะไปตกที่กองขยะ
เป๊ะ เป๊ะเลยแหละ เหมือนเลยอะรุ่นเดียวกันด้วยห่างคอดเหมือนกันเลย
สมัยก่อน สมัยก่อนนะ อีไก่ว่าไปคลอดลูกอยู่บ้านนะนะลูกหูลูกน่ารักมากสี่ห้าตัวมันไปตนบ้านคนอื่นเขาแล้วก็มันก็หายไปเลยเขาคงเอาไปปล่อยไหนก็ไม่รู้ มันมาขอกินไงที่บ้าน
เนี่ยเนี่ยแต่ของหนูมันหอดมันขอด
อีอิงซื้ออาหารอะไรมาให้แมว
นี่ไงหนูเอามาไงอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดไง
นี่เขาเอามา
ช่วงจังหวะที่รอให้ลูกแมวที่เหลือนะคะ ออกมาแม่วาก็ได้โทรให้น้องจ๋านะคะ ช่วยออกมา ดูนะคะ ออกมาช่วยเดี๋ยวเพื่อจะจับน้องแมวได้แล้วก็รอด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านที่น้องแมวเขาไปอยู่นั่นคือเจ้าของบ้านเขายังไม่ได้ออกมาจากบ้านนะคะ เขายังอยู่ในบ้านอยู่ก็ไม่กล้าเรียกนะคะ ก็ได้แต่รอให้เจ้าของบ้านเขาเดินออกมาแล้วเราก็จะได้ ขออนุญาตเขานะคะ เข้าไปดูน้องแมวนี่นะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ นึกถึงน้องบุญธรรมวันแรกเลยนะคะ ที่แม่วา รับไปเจอน้องบุญธรรมที่กองขยะนะคะ นั่งรอได้สักพักหนึ่งเจ้าของบ้านผู้หญิงนะคะ เขาก็เดินออกมาตากผ้า ก็ได้เข้าไปสอบถามเขาขออนุญาตเข้าไปดูน้องแมวนะคะ ก็ได้คำตอบว่าแมวเนี่ยอาจจะเป็นแมวข้างหลังบ้านเขา เขามาอยู่ที่ บ้านหลังนี้นะคะ ที่มีรถ รถกระบะที่น้องบุญธรรมไปตกนะคะ เขาก็คอยให้อาหารน้องอยู่นะคะ นี่คือแมวส้มอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวแรก ก็เขาก็สงสารเขาเห็นมาบ่อยๆ ก็เลยไปซื้ออาหารมาคอยเลี้ยง คือน้องแมวนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ
จ่าไม่กินหรือยัง
เนี่ยแหละจ้าไปดูไอ้ที่เหลือที่เอาออกมา ใช่ไหมที่เราไปไล่จับกันนะจ๊ะ
จำพี่น้องเสียงได้ไหม
ตอนแรกมันก็ไม่ให้จับหรอก มันคู่
โอ๊ย
อ่ะถือ
สรุปว่าน้องแมวนะคะ ก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังที่มีรถกระบะสีรถยนต์สีขาวนะคะ บ้านนี้แม่วาก็ ฝากนะคะ อาหารที่แม่วาถือมาก็ฝากไว้ให้เจ้าของบ้านนะคะ เอาไว้เทให้น้องได้กินนะคะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้ก็คือเหมือนแมวเขามีเจ้าของนะคะ เราก็ได้แต่ไปดูอย่างเดียวค่ะ แม่วาก็ได้สอบถามคนที่เขาให้อาหารบ้านหลังนี้นะคะว่า ตอนเห็นที่แรกเลย แม่แมวเขามีลูกกี่ตัว คำตอบก็คือสี่ตัวนะคะ หายไปหนึ่งตัว ก็ไม่ต้องสืบเลยนะคะ ไอ้ตัวที่หายที่ตกรถก็คือน้องบุญธรรมนะคะ คงจะติดรถเขาไปแล้วก็ เวลาเขาออกไปข้างนอกแล้วเขาไปทิ้งขยะ น้องบุญธรรมก็คงจะกระโดดลงจากรถไปใช้ชีวิตอยู่ที่กองขยะนะคะ อย่างน้อยเราก็ รู้นะคะว่าที่มาที่ไปน้องบุญธรรมเขายังมีแม่มีพี่น้องเขาอยู่ตรงนี้นะคะ คงจะเป็นบุญวาสนานะคะ ที่น้องบุญธรรมเขาจะได้มาอยู่กับแม่วา ตอนนี้ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่ บางทีถ้ามีอาหารก็คงจะเอามาให้น้องบ้างนะคะ เพราะว่าแมวเขาดูแล้วเหมือนมีเจ้าของเราไปทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ